เชิญนอนค่ะ ต่อไปเป็นการนวดหัวค่ะ เริ่มตั้งแต่คางใช้นิ้วโป้งกดล่างขึ้นมานะคะ นวดมาที่ หู สามรอบ มุมปากมาที่หู นวดหูด้วยนะคะสามรอบ ติดจมูกค่ะ มาที่ขมับขมับอยู่ที่ตรงหางคิ้ว สามรอบ ใต้ตามาขมับ คิ้วมาขมับ กลางหน้าผากมาขมับ ต่อไปนวดหูนะคะ นวดหูให้ สามรอบ ใช้ต่อไปถูหูก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางสอดเข้าไป ถูหน้าหูและหลังใบหู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วก็ใช้ฝ่ามือเราปิด หู แล้วค่อยๆเปิดออกมานับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราค่อยๆเปิดออกมา ต่อไปนวดแนวคาดผมนะคะก็คือแนวคาดผมเวลาเราคาดผมใช่ไหมก็จะอยู่ประมาณนี้ เราจะใช้นิ้วโป้งเราวน เป็นก้นหอย ประมาณ3เส้นนะคะ3แนวก็คือ1 2 3แนวคาดผมวนเป็นก้นหอย แนวละ3รอบ แนวที่2แล้วนะคะ แนวที่3เสร็จแล้ว จับหัวลูกค้าเอียงคอใช้4นิ้วสอดเข้าไป ตรงคอลูกค้านะคะแล้วนิ้วโป้งกดเส้นคอ อย่างนี้นะคะกด แล้วก็เริ่มใหม่อีก1รอบ เสร็จแล้วเปิดผมก็คือเปิดเป็นช่อๆแนวข้าง เอียงศีรษะแล้วใช้นิ้วโป้งวน เปิดทีละแนวนะคะ ใช้นิ้วโป้งวนเป็นก้นหอย มืออีกข้างหนึ่งจับผมเขาไว้ เปิดไปเรื่อยๆจนเปิด จนกึ่งกลางศีรษะ ก็นวดตามแนวลายผมของลูกค้า พอเราเปิด ไปถึงกึ่งกลางศีรษะแล้วก็นวดอีกข้างหนึ่งนะคะจับ คอลูกค้าเอียงอีกข้างหนึ่งกลับไปทำเหมือนเดิมก็คือใช้นิ้วโป้งกดเส้นคอ เปิดผมทีละช่อ วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอเสร็จทั้งสองข้างเสร็จนะคะใช้4นิ้วเราสอดเข้าไปตรงฐานกะโหลกก็คือแนว ที่เรากด3จุดกำด้น นิ้วเราจะชิดกันใช่ไหมคะนิ้วเราจะชิดกันเลยเสร็จแล้วก็กดแช่1 2 3 4 5แล้วก็เลื่อนตำแหน่งออกมาข้างใบหู เลื่อนออกมาประมาณ3จุด นะแล้วกลับมาทำเหมือนเดิมตั้งแต่จุดกลาง1 2 3ทำ3รอบ1 2 3ทำ3รอบนะคะเสร็จแล้ว4นิ้วเรายังอยู่นะคะแล้วเราก็ลากยาว ลากให้ทั่วศีรษะเลย เหมือนเรา นวดให้ทั่วศีรษะ เป็นการคลายกล้ามเนื้อหนังศีรษะ แล้วก็มือปิด ที่หู มือที่หัวไหล่แล้วก็ฉีด1 2 2ครั้งทำอีกข้างเหมือนกัน1 2แล้วเอามือเราสอดเข้าไปตรงคอลูกค้าแล้วบีบนิดนึงบอกลูกค้าดันลุกขึ้นค่ะ มันก็จะส่งผมลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ